มันดับไปแล้ว
หยิบกระป๋องออกมาจะได้เห็นชัดๆ
นี่เปิดจะหมดแล้วเนี่ย ไฟไม่ติดใช่ไหม
นะ
ไฟมันดับไปเหรอ
เสียแล้วใช่ไหม
มันทำงานอยู่เนี่ย นี่เสียบไฟอยู่ป่ะพ่อแม่
ไฟก็เสียบอยู่อะ
มันหยุดทำงานแล้ว เพื่อนครับมาซ่อมตู้เย็นกันนะครับเครื่องนี้นะครับเป็นตู้เย็น2ประตูนะครับของฮาตารินะครับ10 กว่าปีแล้วครับรุ่นประหยัดไฟ เปิดออกมานะครับเราเสียบปลั๊กแล้วนะครับมีลมออกนะครับนี่แต่ลมเบาๆนะครับ มันยังไม่แรงมาก ยังไม่เย็นนะครับตู้ยังไม่เย็น ส่วนข้างหลังนะครับมาจับดูที่คอมร้อนครับ จับไม่ได้แล้วครับร้อน ตอนที่ไฟติดดับนะครับมีเสียงดังแป๊กอยู่ตรงรีเลย์และ overload นะครับ ถ้าผมสันนิษฐานไม่ผิดนะครับไฟเข้าตู้เย็นแล้วไฟมาถึงแล้ว ถ้า overload ไม่เสียก็คอมเสียนะครับเดี๋ยวเรามาดู overload กันครับว่าเสียหรือเปล่า ครับอย่าลืมถอดปลั๊กทุกครั้งเมื่อซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าครับถอดปลั๊กครับ ตรงนี้จะมีคลิปล็อกตรงนี้ครับ2ตัวนี้ผมยังไม่ถอดเลยนะครับคือถอดพร้อมกับเพื่อนๆให้ดูกันเลย นี่ครับคลิปมันจะล็อกอยู่ตรงนี้แล้วก็งัดออก เสร็จแล้วก็ออกครับ โอ้นี่ครับเจอแล้วครับ overload อยู่ข้างในนี้ครับ แล้วก็เอาตัวนี้ออกก่อน ระวังนะครับ ตัวนี้จะมี2ตัวคุมไว้นะครับ ดึงก่อน นี่ครับ ตัวนี้ จับดูร้อนมากครับเหมือนไม่ไหม้ครับเหมือนไม่ไหม้ เดี๋ยวผมจะถอดออกมานะครับ นี้ลูกค้าเปิดไว้ 2-3 ชั่วโมงครับร้อนนะครับ นี่เหมือนจะออกไม่ไหม้แล้วครับตัวนี้ นี่ครับเห็นได้ชัดเจนนะครับนี่ ครับเห็นได้ชัดเจนว่า มันจะไหม้แล้วครับ ก็คือ ไม่ใช่จะนะครับมันละลายไปแล้วครับนี่ ส่วนตัวนี้ดูแล้วยังดี นะครับ ก็ จะเช็คก็ได้นะครับ ถ้า test ก็ลองดูว่าเนี่ยครับไฟมันจะมา2เส้นนี้ครับมันจะผ่าน overload ตัวนี้มาเข้ารีเลย์2อันนี้นะครับ ไฟจะวิ่งมา2เส้น นี่ครับ วิ่งมา2เส้นเข้าวัดดูก็วัด2เส้นนี้ครับดู ดึงออกก่อน กรอบหมดแล้วครับเพื่อนครับ แตกแล้วครับยังไม่จับอะไรเลยแตกแล้ว ถ้าไม่มีมิเตอร์ก็ใช้หลอดไฟเสียบนี้ได้ครับแต่ถ้ามีตัววัดไฟ ก็ใช้มิเตอร์วัดได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ครับไฟวิ่งมา2เส้นนี้นะครับผ่านนี้แล้วก็มาเข้านี้ ผมตั้งในย่าน AC นะครับตัวนี้ นี่ครับ ก็หมุนมานี่ครับนี่หมุนตัวนี้มาตรงนี้ AC จะเป็นขีดเดียวอย่างนี้ครับแต่ DC จะมี2อันข้างล่างบน นี่ผมจะเสียบปลั๊กนะครับเพื่อนครับ เสียบปลั๊กติดนะครับตู้เย็นมันก็จะทำงานนะครับแต่ว่ามันมาแค่นี้นะครับไฟมาแค่นี้ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้นะครับ220ต้องขึ้นนะครับเพราะว่า มันเป็นไฟบ้านนะครับดูตรงนี้นะ อันนี้อย่าโดนพวกนี้นะครับมันไฟมีนะครับ นี่ครับ216นะครับ216ครับ มีไฟนะครับตรงนี้มีไฟ โอเคนะครับ ครับเพื่อนครับก็2เส้นนะครับมานี้จะเข้าอันนี้ตัวหนึ่งนะครับแล้วอีกขาหนึ่งตัวนี้เป็นสายไฟสั้นนะครับเข้ามาตัวนี้แล้วก็ อย่างนี้นะครับ สายไฟบ้านจะเข้ามานี้เส้นหนึ่งนะครับแล้วก็เส้นหนึ่งจะเข้านี้แล้วจะพ่วงจากตัวนี้นะครับมาเข้าอีกตัวนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับผมสำหรับตัวนี้นะครับเวลาเราสั่นครับ มันได้ยินเสียงดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะครับ มีเสียงดัง เสียงเล็กๆน้อยๆนะครับ ตัวนี้คือปัญหาเลยครับ โอเคเดี๋ยวเอาง่ายๆนะครับเราก็จะลุยเปลี่ยนในการ2ตัวนี้นะครับชุดนี้เลยเนาะครับเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนแล้วก็มาดูกันนะครับผมครับเดี๋ยวผมจะถอดดูภายในนะครับซึ่ง บริเวณภายในตัวนี้นะครับจะเป็น มีน็อตอยู่ตัวเดียวนะครับคือตัวนี้นะครับ ถือว่ามันมีน้ำแข็งเกาะหรือเปล่านะครับอยู่ด้านในนะครับเพราะว่ามีลมออกเล็กน้อยนะครับ ก็จะถอดดูก่อน ค่อยๆเงียดออกมานะครับ ครับผมพอแกะข้างในออกมาแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ต้องถอดออกด้วยนะครับ พัดลม ที่ปล่อย นี่ครับมันติดเขี้ยวนี้ครับเมื่อกี้ติดเขี้ยวนี้ดึงไม่ออกครับ นี่จะมีน็อตอีกหนึ่งตัวอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับ อุณหภูมินะครับ ครับตัวนี้มันจะมีเขี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับเราดึงลงมาอย่างนี้นะครับ ตรงนี้เช่นกันนะครับนี่ ต้องดึงนะ ดึงลงมาแล้วมันจะออกนะครับ เป็นล็อกของมันเลย ครับ ด้านในไม่มีอะไรเลยครับ แห้งทุกหยด มี ไม้เป็นท่อนนะครับแปะอยู่นี่หนึ่งตัว แล้วก็ คอยเย็นคอยร้อนนะครับฮีเตอร์นะครับ แต่นี้ไม่มีน้ำแข็งเกาะ ไม่มีอะไรเลยนะครับ คือแห้งไปเลยอย่างนี้นะครับประมาณนี้เลย ถ้าเกิดเราเปลี่ยนรีเลย์กับ overload ไม่หายนะครับผมว่าน้ำยาน่าจะไปหมดแล้วครับ ลองเปลี่ยน overload กับรีเลย์ก่อนนะครับว่า คอมมันจะทำงานหรือเปล่านะครับแล้วก็ ถ้าเกิดว่าคอมทำงานแล้วมันไม่เย็นนะครับหรือว่ายังไงเราก็ต้องมา test กันต่อนะครับใน ลำดับต่อไปนะครับ ครับเพื่อนๆครับผมไปซื้อ overload นะครับตัวนี้เนาะ จะได้มาเป็นตัวนี้นะครับตัวละ120นะครับ ตัวนี้ก็ นะครับของดีมันจะไม่ดังแก๊กๆนะครับนี้120เหมือนกันนี้200กว่าบาทเลยนะครับ ครับมันจะดังแก๊กๆตัวนี้น่าจะเสียนะครับ อันนี้ร้านอมรครับ60 บาทครับ ตัวนี้รวมกันแล้ว60 บาทสองตัวนี้60 บาท แต่ตัวผมจะเอาใช้คือตัวนี้นะครับเพราะว่าตัวนี้มี2รูนะครับ แล้วก็มารวมกับตรงนี้รูหนึ่งก็เป็น ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรูนี้นะครับ อันนี้เขาจะเขียนไว้อยู่1 2 1 2 3นะครับ แต่นี้เขาไม่ได้เขียนเนาะ ของเดิมเขียนว่า1 2 3แต่มันมีสีขานะตัวนี้ ทีนี้ก็ นี่กันนะ ตัวเดิมเอาลองเอาตัวเดิมใส่ไปก่อนนะครับลืมตำแหน่งนะครับ ตัวเดิมจะอยู่ตรงนี้ ครับครับปกตินะครับสองขานี้มันต้องถึงกันครับครับจะระบบเสียงครับ นี่มันไม่ดังครับแสดงว่าตัวนี้มันจากกันไปแล้ว แต่ตัวนี้มันเป็นสองขาเช่นกันครับแต่ว่าเขาทำมาสี่นะครับเผื่อไว้ให้เรานะครับมันจะถึงกันหมดเลยครับ ถึงกันหมดเลยนะครับ ตัวนี้ของอมรนะครับของอมรก็สองขาถึงกันนะถึงกันหมดครับ ครับ ก็ มันจะอยู่ลักษณะของมันอยู่งี้เนาะ ขานี้จะเป็น เจ้าตัวนี้นะครับอีกสองขาก็อยู่ข้างบนผม จะอยู่อย่างนี้เนาะ ประมาณนี้นะครับ นี่ ครับวันนี้ใส่ข้างบนนะครับแต่ตัวนี้นะครับเป็นรูเดียวนะครับ นี่มันจะอยู่ด้านล่าง นี่ ครับตัวขาวนี่อยู่ด้านล่างครับ ส่วน overload นะครับ มันตัวนี้ <coughs> ยังมีขามาให้แล้ว ขาหนึ่งจะเข้า นี่ครับเข้าขานี้ตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับ ครับผมมีปัญหานะครับคือตัวนี้เล็กนะครับแต่อันนี้มันจะใหญ่ๆนะครับนี่เข้าไม่ได้ พิษไปหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวเราใช้ครีมหนีบดูนะครับว่ามันจะกว้างออกหรือเปล่านะครับ โอ้โหโคตรแข็งเลย หนีบลงไปนิดนึงนะครับแล้วก็ลองใส่ดู ยิ่งไปกันใหญ่เลยครับไม่เข้าเลยทีนี้ ผมจะใช้ตะไบนะครับ ตะไบออก ขนาดนี้นะครับ ครับ ก็ถ้าเราไม่ถ่ายรูปไว้นะครับมันจะสับสนในเรื่องการต่อนะครับ ตัวนี้เป็น3ขาแบบนี้นะครับ นี่ก็เข้ารีเลย์เข้าว่า overload นะครับนี้ เส้นนี้ก็เข้ามาตัวนี้ครับ overload แล้วก็ เข้ารีเลย์สายหนึ่งครับก็ อีกสายหนึ่งเข้าไฟสายหนึ่งเข้าผ่านมาอย่างนี้ครับมันเลยกลายเป็นแบบนี้นะครับ3รูอย่างนี้ ครับเพราะว่า ตัวนี้จะอยู่ที่ตู้เย็นนะครับรูล่างนะครับก็เสียบเข้าไปก่อน เหมือนจะสับสนนะครับถ้าไม่ถ่ายรูปไว้นะครับถ้าเกิดเราหลงนะครับมันจะใส่ไม่ถูกเลยนะครับ นี่ก็ใส่ไปรูล่างนะครับส่วนอันนี้นะครับ ใส่ไปรูบนนี้ครับ2รู ส่วน overload ก็ปล่อยไว้อย่างนี้ครับ ตัวนี้นะครับ อย่าให้มันไปสัมผัสกับไอ้สองตัวนี้นะครับเพราะว่า มันจะเป็นทองเหลืองอย่างนี้นะครับ ถ้าโดนกันแล้วมัน ก็เหมือนมันจะ spark กันนะครับเพราะฉะนั้นเราหาอะไรมาปิดตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ ครับเพื่อนครับมันก็จะมีรูตรงนี้นะครับใส่ เจ้ารีเลย์ตัวนี้เข้าไป มันจะมี overload กับรีเลย์นะครับผสมกันอยู่
เอาไปแช่ไว้
เป็นกลมๆนะครับเราก็ใส่เข้าไป
มันไม่ละลายหรอกมันเป็นเยลลี่
นี่ครับใส่เข้าไป ยัดเข้าไปยัดเข้าไป
ไม่ได้แช่ไข่ดาว
นะครับหาลายก่อนครับผม
เย็นดี
ครับเพื่อนๆครับผมใส่ overload เสร็จนะครับผมก็จับดูนะครับ มันคอมเดินแล้วนะครับสั่นที่มือแล้ว ครับ มาดูกระแสครับกระแสนะครับกระแสจะขึ้น 0.96 นะครับนี่คือกระแสมันเลยนะครับกระแสจะขึ้นประมาณนี้ครับไม่เกิน1นะครับประมาณ1ประมาณนี้ครับ จับดูมันคอมมันดิ้นนะครับ ตรงนี้ผมใส่ไม่ได้สนิทนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับมันไม่ใช่ตัวของมันเองนะครับ ไปซื้อมามันไม่มีขายนะครับก็ซื้อตัวดัดแปลงมาครับแต่ว่า เราต้องคุมให้มันมิดนะครับโดยการใช้อะไรก็ได้นะครับที่ไม่ให้มัน มีรอยอ้าออกมาอย่างนี้นะครับเดี๋ยวอะไรเป็นหล่นใส่เดี๋ยวมันจะช็อตกับโครงนะครับ นี่ครับ จับดูแล้วมันก็จะสั่นดืดนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันครับผมเรามาดูด้านหน้ากันนะครับนี่ครับ พัดลมก็หมุนปกตินะครับพัดลมหมุนปกติ จับดูที่ท่อ น้ำแข็งนะครับนี่ครับน้ำแข็งมาแล้วครับในขาวๆนี่คือน้ำแข็งนะครับ ความเย็นมาแล้วครับผมเนี่ย โอเคนะครับน่าจะใช้ได้นะครับเพราะว่า ท่อเริ่มเป็นน้ำแข็งครับนั่นคือพัดลมเริ่มเดินนะครับ มาดูด้านล่างนะครับ พอ เราเปิดด้านล่าง อ๋อเปิดด้านล่างไฟติดนะครับพัดลมมันจะหยุดหมุนนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับตอนแรกผมนึกว่าเปิดด้านล่างพัดลมหยุดหมุนแล้วมันเป็นผิดปกติจริงมันปกตินะครับ ผมจะประกอบเข้าไปที่เดิมนะครับแล้วก็จะทำการ เสียบทิ้งไว้สัก2-3 ชั่วโมงนะครับครับเดี๋ยวก็ผมเปิดไว้ประมาณ4 ชั่วโมงครับแล้วก็จะมาดูกันครับ นี่ครับ ข้างในเย็นเจี๊ยบเลยนะครับนี้แช่น้ำไว้ นี่ครับอันนี้น้ำนะครับไม่ใช่เบียร์ นี่ครับ นี่ครับ <coughs> นี่ครับเห็นควันไหมครับเห็นไอนะครับนี่ไอจะเป็นไอออกมานะครับนี่คือไอนะครับไอเวลามันถออกมานะครับก็จะเห็น นี้ก็ปลาทูก็แข็งเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านล่างกันนะครับ ทีนี้ผมจะเปลี่ยนหลอดไฟก็ถือว่าส่งลูกค้าได้นะครับนี้ หลายคนเปลี่ยนหลอดไฟไม่เป็นนะครับหลอดไฟอยู่ตรงนี้นะครับนี่ข้างในก็เย็นเรียบร้อยนะครับ ครับอันนี้หลอดไฟขาดนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนหลอดไฟก็หายแล้วครับอันนี้ผมตั้งไว้ที่ครึ่งหนึ่งนะครับ นี่ก็มีตุกน้ำด้วยนะตรงนี้ ข้างในผมก็ตั้งไว้ครึ่งหนึ่งเหมือนกันนะครับ เลยครึ่งมาหน่อยนึงนะครับก็ใช้ว่าให้มันเย็นๆนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวมาสรุปกันเลยนะครับก็ตู้เย็นเครื่องนี้นะครับนี่ ครับ มันจะสั่นแล้วดังแก๊ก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 นะครับ อันนี้ไม่ใช่ตัวของมันนะครับอันนี้ตัวดี นี่ผมก็ใส่ overload เข้าไปนะครับแล้วก็รีเลย์ นะครับ2ตัวนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรีเลย์ตัวนี้ รีเลย์กับ overload นะครับ2ตัวนี้นะครับ นี่ครับจะดังแก๊กแก๊ก ครับ ข้างในมันแตกนะครับมันเป็นเหล็กกลมๆนะครับอยู่ข้างในมันแตก อันนี้มันก็ไหม้แล้วครับแต่ว่าตัวนี้น่าจะใช้ได้อยู่นะครับก็เก็บไว้เป็นอะไร ครับตัวนี้พอใช้ได้แต่ตัวนี้เสียแล้วนะครับ ก็กระแสกินยี่ 0.9 นะครับ คอมก็ร้อนประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมันก็ตัดนะครับพอรามเป็นน้ำแข็งนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับสำหรับการซ่อมตู้เย็น อาการนะครับไม่เย็นนะครับคอมไม่ทำงานไม่มีแรงสตาร์ทเพราะว่า ตัวรีเลย์เสียและ overload เสียนะครับก็สรุปก็คือ เปลี่ยน2อย่างนะครับก็หายนะครับ ก็ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เพื่อนๆสนใจในเรื่องการซ่อมตู้เย็นนะครับ ก็นำมาฝากเพื่อนๆช่อง เกษตรอีสานนะครับแล้วก็เพื่อนๆทุกท่าน ที่กดติดตามทั้ง 60,000 กว่าท่านนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชมใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามด้านล่างและกด รูปกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเผื่อคลิปหน้าผมลงอะไรไปมีอะไรที่น่าสนใจและเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ก็จะได้นำมา ใช้ดำรงชีวิตนะครับหรือใช้ไปซ่อม ที่บ้านด้วยความปลอดภัยนะครับอันนี้ผมสาธิตเพื่อนได้ดูกันเด็กๆอย่าลอกเลียนแบบนะครับ ทุกครั้งที่เราซ่อมตู้เย็นหรือเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับถอดปลั๊กทุกครั้งนะครับแล้วก็ใส่รองเท้า มีของรองพื้นไว้นะครับเป็นสื่อไฟฟ้านะครับ คลิปนี้ลาไปแล้วครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณทุกท่านครับจุงกะสวัสดีครับ